สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ อยากหนุนใจนะครับว่าพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลรักพี่น้องมาก และมีแผนการที่ดีสำหรับพี่น้องนะครับ พี่น้องทำส่วนของพี่น้องคือรักพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ รับพระวจนะ รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องกำลังรับอาหารฝ่ายวิญญาณ และพระวิญญาณของพระเจ้ากำลังจะสอนพี่น้องในคำสอนชุดนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงเมตตาพี่น้องนะครับ แล้วเราพบกันในคำสอนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าอันนี้ปัญปัญหาโลกแตกที่คริสตจักรผมเลยครับอ่า
ครับ
ผมอายุ ยี่สิบ กว่าแล้วพระเจ้าเรียกใช้ผม แล้วตอนนี้ผมมาเปิดคริสตจักรอ่าสิ่งหนึ่งก็คือสังคมไทยเขาจะชอบเหมือนเอาอาวุโสในฝ่ายโลก
ครับ
อ่ามาข่มคนที่เกิดทีหลัง
อืม
อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขกับคนกลุ่มนี้ยังไง
ครับ
ครับก็คือให้ให้นำก็ไม่นำให้ตามก็ไม่ตาม
ครับ
ครับคือเหมือนพูดง่ายคือ
นำก็ไม่นำแต่ตามก็ไม่ตาม
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้
เห็นใจ
อ่าจัดการรู้สึกว่าจัดการยาก
ครับ
ครับก็เลยอยากจะปรึกษาอาจารย์หมอว่า
ครับ
ควรจะทำเช่นไร
คืออย่างนี้นะครับนี่เป็นเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะครับ ในแต่ละวัฒนธรรมก็จะมีจุดอ่อน วัฒนธรรมไทยก็จะมีจุดอ่อนเรื่องนี้ เพราะว่าเราได้รับการสอนมาแบบนั้น แม้แต่อาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายเป็นหนุนใจทิโมธี ซึ่งเป็นผู้รับใช้ที่ยังอายุน้อยอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าจุดที่แก้ก็คือหนึ่งอย่าโกรธเขา อย่าถือเป็นเรื่องส่วนตัว สองนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ามนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์ ก็ยังไม่เติบโต มีเรื่องเนื้อหนัง สองก็คืออธิษฐานเผื่อเขาไปเรื่อยๆ ให้เขาเปิดตาใจ อดทนนาน ต้องอดทนกับคน การเป็นผู้รับใช้นี่สำคัญมันต้องอดทนกับความอ่อนแอของคน รักเขา อย่าปฏิเสธเขา อธิษฐานเผื่ออดทน สี่ก็คือว่าเราเองต้องเป็นตัวอย่าง คนเราเนี่ยเราไม่สามารถบังคับใครให้มานับถือเราได้ จริงไหมฮะ เราไม่สามารถไปบังคับคนเพราะโดยเรามีบั้งหรือตำแหน่ง เราจะให้คนนับถือเราเราก็ต้องชนะใจ เรื่องการที่จะชนะใจคนได้ อย่างผมไปอเมริกาใหม่ๆเนี่ย คนอเมริกันส่วนใหญ่ไม่ยอมรับผม เพราะผมเป็นคนต่างชาติ พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ชัด ตัวเล็ก ไม่ได้จบโรงเรียนพระคริสตธรรมมา ก็มีคนอเมริกันดูถูกผมไม่ฟังผมเยอะมากในใน ยี่สิบ ปีแรกเลยนะเรียกว่านะครับ ยากมากเลยเปิดโบสถ์ที่อเมริกา ยากมากที่จะเอาชาวต่างชาติเข้ามา แต่ว่าในที่สุดผมใช้เวลาที่พิสูจน์ชีวิต ว่าผมเป็นคนยังไง และ ชนะใจเขา พอชนะใจเขาก็เริ่มนับถือแล้วก็เริ่มยอมรับผม นะครับแล้วผมก็เริ่มเปิดโบสถ์ตอนอายุน้อยเหมือนกันนะ สามสิบกว่าเนี่ยไม่ใช่คนอายุหกสิบอะไรเงี้ยประสบการณ์ก็น้อย แต่เราต้องระวังชีวิตอย่างที่อาจารย์เปาโลเขียนไปถึงพี่น้องถึงทิโมธีและพวกนี้ระวังชีวิตนะเพราะว่าเราต้องชนะใจคนเราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นนี่คือประการที่เท่าไหร่ละสี่ใช่ไหมฮะ ประการที่ห้าก็คือว่าคริสตจักรต้องสอนชัดเจน ต้องมีคำสอนเพราะคำสอนเนี่ยจะเปลี่ยนความคิดของคน นะฮะเขาจะเริ่มเปลี่ยนความคิดเป็นคิดแบบสวรรค์มากขึ้น ประการที่หก ผมเชื่อว่าทำไมล่ะอันเนี้ยหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมวางมือแล้วล้มวางมือหัวเราะร้องไห้บ้าๆบอๆเขาไม่เข้าใจว่าคุณหมอวรุณเน้นเรื่องล้มเน้นเรื่องหัวเราะแต่เขาไม่เข้าใจภาพฝ่ายวิญญาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้มกับหัวเราะมันเป็นเรื่องของความถ่อม มันเป็นเรื่องของการทุบเนื้อหนังให้แตก ทุบความเป็นมนุษย์ให้กระจายไปเพื่อพระวิญญาณจะเข้ามาทำงานได้เวลาเราล้มลงไปเราเสียหน้า เมคอัพมันหลุดร้องไห้หัวเราะ มันเป็นการทำลายเนื้อหนังเพราะเนื้อหนังคืออะไรครับเย่อหยิ่ง ฉันแก่กว่าเธอฉันแน่กว่าเธอฉันการศึกษาสูงกว่าเธอ นั้นในโบสถ์ที่มีการเคลื่อนของพระวิญญาณเรื่อยๆมีการถูกแตะเรื่อยๆเนี่ย เนื้อหนังพวกนี้มันจะลดลงลดลง ผมทำไมถึงสอนคนว่ายอมพระวิญญาณนะ ล้มลงไปเถอะยอมพระวิญญาณมาเผาเราเพราะจริงๆแล้วในที่สุดนะครับคนที่อยู่ในเรื่องเนื้อหนังเนี่ยเขาจะเนื้อหนังลดลงแล้วเขาจะเริ่มฟังเรา เขาจะออกมาจากความเป็นเนื้อหนังก็คือฉันมีตำแหน่งฉันมีชื่อเสียงฉันแก่กว่า ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาทำลายเนื้อหนังของคนคริสตจักรที่มีไฟ จะปกครองสมาชิกง่ายกว่าคริสตจักรที่ไม่มีไฟ โบสถ์ผมนี่ปกครองคนง่ายมากเลยคนฟังกันเร็วมากสารภาพบาปเร็วฟังกันง่ายมากเพราะว่าโบสถ์ผมมีไฟเคลื่อนอยู่ทุกอาทิตย์นะครับนั้นเรื่องไฟเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ประดับโบสถ์นะครับที่จริงไม่ใช่แค่ว่าโอ้เดี๋ยวนี้เราวางมือคนล้มได้ไม่ใช่นะครับเพื่อจะได้โบสถ์โตไม่เกี่ยว เอเซนส์หรือแก่นแท้จริงๆคือต้องการให้คนโตและเลิกเป็นคนฝ่ายเนื้อหนัง ตอบไหมครับ ใจเย็นๆนะครับผมเพิ่งเขียนคำสอนเสร็จ ว่า it's never too late ภาษาอังกฤษ มันไม่สายเกินไปหมายความว่ายังไงครับวันหนึ่งจะมาสอน ว่า พระสัญญาของพระเจ้ามีเวลาที่จะเกิดขึ้น เราต้องอดทน เราอาจจะไม่เห็นผลภายในสามวันห้าวันเจ็ดวัน แต่เมื่อถึงเวลาของพระเจ้าเราจะเริ่มเห็นแต่เราต้องสัตย์ซื่อในการเชื่อฟังพระเจ้าไปเรื่อยๆเป็นสบต้องอดทนมากเพราะเราไม่เห็นผลภายในปีเดียววันเดียวสามวันสามปีบางทีใช้เวลาสิบปีกว่าคนจะเปลี่ยน ต้องอดทนกับคนครับ โอเคนั่นเป็น คำตอบสำหรับคำถามนั้นคำถามที่สอง มีใครถามคำถามดีมากนะครับผมคิดว่าทุกคนก็เจอปัญหาเดียวกันเชิญครับ
อ่าขออนุญาตเรียนถามอาจารย์อย่างนี้นะครับ อ่าเรื่องเกี่ยวกับการวางมือนะครับ ถ้าถ้าสมมุติผู้นำของเราไม่สบายเนี่ยเขาวางมือ
ครับ
ได้ไหมครับ
ถ้าผู้นำของเราไม่สบาย
ใช่ครับ
เขาเป็นอะไรล่ะครับ
อย่างเช่นเขาอาจจะมีโรคประจำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นอาจจะมีโรคความดันมีหัวใจมีเบาหวาน แต่ว่าเขาเป็นผู้นำของเราเขารับเอ่อสิทธิการวางมือมาจากอ่าอาจารย์หมอวรุณ แล้วเขาก็มาวางมือให้กับพวกเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาวางมือได้ไหมครับ
ครับคือเอ่อ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ มันไม่มีใครที่สมบูรณ์หรอกครับ เพราะเราอยู่ในร่างกาย ที่อยู่ในเรือนดินเนี่ยที่มัน อาจจะมีความเจ็บป่วยได้เราเป็นมนุษย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้นำทุกคนที่จะเคลื่อนด้วยไฟและวางมือเนี่ย จะต้อง เป็นผู้ที่ถ่อมใจ ถูกแก้ไขได้ กลับใจได้ง่ายๆ และเกรงกลัวพระเจ้าดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ นะครับสำคัญที่สุดเลยคือภาพฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายวิญญาณสำคัญมากกว่าข้างนอกเนื้อหนังนะครับถ้าเกิดเขาป่วยเขาเป็นหวัดอะไรเงี้ยมันเราอยู่ในโลกเนี่ยที่มันมีแบคทีเรียมีไวรัสใช่ไหมคนก็ป่วยได้บ้างผมก็ป่วยบางทีนะครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดคือใจผมเนี่ยผมเป็นร่างกายเป็นพระวิหารที่ บริสุทธิ์ที่ยอมพระเจ้าที่กลับใจง่ายๆและและยอมให้ตักเตือนเกรงกลัวพระเกรงกลัวพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระวจนะผมว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญที่สุดเลยคือวิญญาณของผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นคนประเภทนี้ ที่ไม่อยากทำบาปกลับใจ ถ่อมใจ นะครับ เรื่องวิญญาณสำคัญมากกว่าภายนอกครับ ถ้าตราบใดที่เขาเป็นคนอย่างนั้นเนี่ย ให้เขาวางมือโอเคนั้นจริงๆผมยอมรับนะเป็นห่วงโบสถ์นะถ้าผู้นำเนี่ยไม่เติบโตแล้วไม่เป็นคนฝ่ายวิญญาณจริงๆลูกแกะก็ ก็ลำบากอะฮะเพราะว่ามันไม่มีคนอื่นอะนั้นอยากจะหนุนใจว่าให้ เลือกเรื่องฝ่ายวิญญาณก่อนคือกลับใจง่ายๆเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเชื่อฟังพระเจ้าครับ คำถามที่สาม มีใครจะถามไหมครับ ให้โอกาสไม่มีเหรอฮะ ครับ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่า เมื่อเรามาที่ประชุมแบบนี้แล้วเรามารับการวางมือเนี่ย ไม่ใช่หยุดที่ห้องประชุมว่าเราถูกวางมือแล้วเราหัวเราะเราล้ม หรือเรามีอาการหรือเรารู้สึกพระเจ้ามาแตะเราเราชื่นชมยินดี ผมอยากจะให้หนุนใจให้พี่น้อง ดำเนินชีวิตแบบนั้นไปตลอด เอาพระวิญญาณไปกับพระองค์ไปกับเราเอาพระองค์ไปกับเรา และดำเนินชีวิตเหมือนกับเราอยู่ในพระวิญญาณตลอดเวลา อาเมนไหมครับตลอดเวลาไม่ใช่แค่ในงานฟื้นฟูเป็นคนที่ยอมพระวิญญาณแม้ไม่ได้อยู่ในงานฟื้นฟู ไม่ได้ถูกวางมือเราต้องเป็นคนฝ่ายพระวิญญาณยอมพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลา ผมรู้มันไม่ง่ายนะครับแต่เราต้องตัดสินใจ และตั้งเป้าหมายว่าฉันจะเป็นคนที่เดินกับพระวิญญาณยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเจ็ดวันต่อสัปดาห์เหมือนองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์เดินกับพระวิญญาณตลอดเวลา เต็มล้นตลอดเวลา อย่ามีเรื่องเนื้อหนังเด็ดขาด แต่ที่เรามารับเนี่ยเพื่อเพิ่มการเจิมเพื่อล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา นะใครบอกว่าข้าพเจ้ายังมีสิ่งไม่ดีที่ต้องถูกล้างบ้าง ใครบอกยอมให้พระเจ้าล้างยอมให้พระเจ้าผ่าตัดออกไป สำคัญมากนะครับ ที่เราต้องตัดสินใจว่าข้าพเจ้ายังไม่สมบูรณ์ ยังมีสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าต้องจัดการกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้โตขึ้นถ้าเราคิดว่าเราบรรลุแล้วเราโตแล้วเราดีหมดแล้วนะครับ เราก็ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องให้พระเจ้าจัดการอะไรเราจริงไหมครับเราต้องยอมพระเจ้าจริงๆนะครับอันอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับเมื่อผมวางมือให้กับพี่น้องนั้น รับแล้วก็ขอพระเจ้ามาเผาสิ่งไม่ดีออกไป และให้คำสอนเหล่านี้นั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเราจริงๆวันนี้เราเรียนเรื่อง อะไรครับเรื่อง ผู้เลี้ยงแกะ จอมปลอม แล้วเราเรียนเรื่องรู้เรื่องเกี่ยวกับ ลมของพระวิญญาณเราจะเป็นผู้เลี้ยงแกะที่แท้จริงที่พระเจ้าภูมิใจและพอพระทัยและเราจะเป็นคนที่เคลื่อนไปกับลมแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนไหมครับ รักพระวิญญาณ นำวิญญาณนี้กลับไปที่โบสถ์ของท่านนะครับถ้าสบรักพระวิญญาณนะครับลูกแกะจะรักพระวิญญาณหมดอาจารย์โจเนี่ยชอบโบสถ์ผมมากเลยชมอยู่ตลอดเวลาทำไมโบสถ์คุณนี่ที่ที่อเมริกาเนี่ยโอ้ทุกคนหิวกระหายทุกคนชอบวางมือทุกคนแบบ แต่เขาบอกเลยบอกรู้นะเพราะอะไรเพราะเพราะคุณหมอเองเนี่ย รักพระวิญญาณลูกแกะแล้วเป็นเหมือนกันหมดนะครับลูกแกะจะเป็นเหมือนพ่อของเขานะครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเช้านี้ขอพระเจ้าแตะคนของพระองค์ ขอพระองค์เมตตาด้วยเทพระวิญญาณลงมา เต็มล้นในชีวิตของเขา ล้างสิ่งไม่ดีออกไป และนำ พระลักษณะของพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาเขาจะไม่เหมือนคนเดิมอีกต่อไปหลังจากเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะกลายเป็นคนใหม่ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้า
ขอบคุณมากอีกครั้งนะครับที่ใช้เวลากับผมในคำสอนครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีและเตรียมสิ่งดีๆเตรียมชีวิตของพี่น้องสำหรับอนาคตนะครับและผมเชื่อว่าพระคุณอันใหญ่หลวงนั้นอยู่กับพี่น้องและความโปรดปรานของพระเจ้าจะปกป้องพี่น้องนะครับผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานกำลังและฤทธิเดชให้แก่พี่น้องในการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้ายกพี่น้องขึ้นให้เป็นหัวไม่เป็นหางให้พี่น้องอยู่เหนือไม่อยู่ใต้และพี่น้องจะรับพระพรจากสวรรค์มากมายและเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์หนุนใจพี่น้องทุกๆวันนะครับขอบคุณนะครับที่ฟังคำสอนพระเจ้าอวยพรมากๆนะครับขอบพระคุณมากครับ